สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมวีพาเที่ยวพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมบรรยากาศอยู่ในประเทศกัมพูชา อยู่ในเมืองพระตะบอง จังหวัดพระตะบอง อยู่ในภูเขาพนมบานอน นี่ก็เป็นสถานที่เขานั่งโนรีอ้อมภูเขาอยู่ในเมืองพระตะบองครับผม อย่างนั้นพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนอยากมานั่งโนรีอยู่ในเมืองพระตะบองนี้ก็มาสถานที่อยู่ในบานอนครับ อ้อมชายแดนนี่ก็เป็นเส้นทาง เขาเรียกว่ารถไฟเนาะ คนไทยก็เรียกรถไฟ แต่อยู่ในกัมพูชาก็เรียกว่าโนรี โนรีนี่เขานั่งอ้อมตามภูเขานี่ยาวมาก แต่เวลาเราไปนี่ก็สนุกดีนะ เวลาอ้อมชายแดน เอ๊ะ อ้อมชายแดน อ้อมภูเขานี่ เนี่ยก็ตรงนี้ผมเห็นแล้วก็ผมก็ตกใจเลย เวลามีภูเขานี่ ตรงนี้ แล้วก็เขาขับเร็วมาก เวลาผมนั่งกับเพื่อนๆ และกับลูกน้องนี่ก็ประมาณรถสองคัน แต่รถอีกคันหนึ่งก็ไปข้างหน้าแล้ว ก็สนุกดีมาก ตอนผมซื้อตั๋วนี่ก็ประมาณหมดเงินประมาณ 12,000 เหรียญครับ ตอนผมซื้อตั๋วนั่งรถไฟนี่ครับผม นี่รถไฟขนาดเล็กครับผม แต่ไปข้างหน้านิดนึงก็งามมากครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนี่มานี่ก็มานั่งได้เลยครับ เคยนั่งรถไฟใต้ดิน รถไฟเจริญเจริญนี่ ไม่เคยนั่งรถไฟแบบอยู่ในกัมพูชานี่ก็นั่งได้ครับ นี่แบบนี้ครับ ก็ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชม นี่ข้างหน้านี่ก็อ้อมภูเขาก็งามอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหน้านั้นก็อยู่ขวามือก็มีปราสาทอยู่ นี่ลูกน้องผมอยู่ข้างหน้านี่ครับผม เขากำลังนั่งเล่นอย่างสบายของเขานะครับ พ่อแม่พี่น้อง นู่นครับ เป็นภูเขาแล้วก็มีปราสาทโบราณอยู่ในบนภูเขานี่ครับ แต่ตอนนั้นผมออกคลิปขึ้นปราสาทก่อนครับ แต่นี่ก็ผมเพิ่งว่างๆ ก็ทำคลิปออกแบบเล่าเรื่องของผมที่เดินเที่ยวอยู่ในบานอน จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา ไม่ใช่จังหวัดไพลินนะ ตอนนั้นผมไปเที่ยวอยู่ในจังหวัดพระตะบองครับ นี่ตรงนี้งาม ว้าว โคตรงามมากครับ อย่างนั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง